วิธีการติดตั้ง Drum Unit ปิดสวิตช์เครื่อง เปิดฝาหน้า เปิดฝาข้าง นำชุด unit เก่าออก นำชุด drum unit ใหม่ ก่อนทำการใส่เข้าเครื่อง แกะซีลกระดาษ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 นำชุด drum unit ใส่เข้าเครื่อง หลังจากนำ drum unit ใหม่เข้าเครื่อง ก่อนทำการปิดฝาหน้าดึงซีลผงแม่เหล็กออก
นี่นะครับ มันก็จะมีผงแม่เหล็กติดออกมานิดหน่อยนะครับ
ทำการปิดฝาหน้า ฝาข้าง เปิดสวิตช์ power ทำการ test หลังจากเครื่องบูตเสร็จเรียบร้อย เข้าโหมด Service โดยกดปุ่ม 0 ค้าง 10 วินาที แล้วกดปุ่ม Start ตามลงไป ใส่ password 6789 Confirm กด Machine Status กดปุ่ม Tool ดูคำสั่ง ขวาสุด หาคำว่า Maintenance and Diagnostic เลื่อนลูกศรลง กดปุ่ม Max Setup กดปุ่ม Adjust Toner Density เข้ากดปุ่ม Measurement กด Start เครื่องจะทำการประมวลผล เช็คค่า TC Target และ TC Value หลังจากเครื่องประมวลผลเสร็จเรียบร้อย สังเกตค่า TC Target และ TC Value สภาวะเครื่องปกติ ค่า TC Target และ TC Value จะต้องมี Value ห่างกันไม่เกิน 30 หลังจากทราบค่า TC Value แล้ว กดปุ่ม Close Close อีกหนึ่งครั้ง หลังจากปิดหน้า Maintenance and Diagnostic แล้ว กดปุ่ม Exit Keep Lock กด Yes เพื่อกลับสู่สภาวะหน้าปกติของ Copy Mode หลังจากเครื่องกลับมาหน้า Service Mode กดปุ่ม Home กดปุ่มเลข0ค้าง และกดปุ่ม Start ตามลงไป เครื่องจะออกจากโหมด Service หลังจากเครื่องกลับสู่หน้า Home กดปุ่ม Machine Status กดปุ่ม Print Report กดปุ่ม Print Report Common Report กด Start เพื่อทดสอบการทำงานของตัวเครื่องและเป็นการ test ภาพ ก่อนมีการตั้งโหมด Max Setup หลังจากการ test print ตรวจสอบสำเนาอาจจะมีภาพหรือไม่มีภาพก็ได้ เนื่องจากผงแม่เหล็กอยู่ในสภาวะติดตั้ง ยังไม่เต็มหน้า cylinder เข้าโหมด Service รอบ 2 เพื่อทำการ Adjust Toner Density โดยกดปุ่มเลข0ค้าง 10 วินาที กดปุ่ม Start Password 6789 Confirm กดปุ่ม Machine Status กดปุ่ม Tool เข้าในเมนู Maintenance and Diagnostic เข้าเมนู Max Setup เข้าที่ Adjust Toner Density กดปุ่ม Adjust Toner Density ตั้งค่า Value ประมาณ 40 ค่า 40 ตัวนี้ได้จากสถิติที่เราเคยทดสอบกับชุด Drum Unit ใหม่ กดปุ่ม Start จะมีสำเนากระดาษออกมาตามจำนวนค่าที่เรา setup หลังจากเครื่องได้ปริ้นจำนวนค่าตาม Toner Adjust แล้ว กลับมาดูหน้า Service Mode กดปุ่ม Make Sure กดปุ่ม Start เพื่ออ่านค่า Adjust ที่เรา Set up ใหม่ ค่าที่เหมาะสมของ TC Value ควรจะมีค่าต่างกันไม่เกิน 30 หลังจากได้ค่ามาตรฐานแล้ว ออกจาก Service Mode โดยกดปุ่ม Close Close Exit Clip Lock Yes กดปุ่ม Home กดปุ่ม 0 ครั้ง แล้วตามด้วยปุ่ม Start หลังจากเครื่องเข้าสู่โหมดปกติ กดปุ่ม Machine Status กดปุ่ม Print Report กดปุ่ม Print Report กดปุ่ม Common Print Report กดปุ่ม Start ตรวจดูสำเนา Print Report รอบ 2 สังเกตงาน Print Report รอบ 2 โดยนำมาเปรียบเทียบกับงาน Print Report ในรอบแรก ดูความผิดปกติจากส่วนอื่น เสร็จสิ้นกระบวนการติดตั้งชุด Drum Unit